สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพามาเที่ยว วัดป่าปากโดม ครับ นี่เข้ามาบรรยากาศวัดป่าปากโดม ครับผม มากราบ พญาธนมูลนาคราชนะครับเนาะ แล้วก็ ย่าเกตปทุม ครับผมที่ ปากโดมแห่งนี้ นะครับ วัดป่าปากโดมก็ตั้งอยู่ที่ บ้าน ปากโดม ครับผมอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี ครับผม นี่ก็คือบรรยากาศ ตอนนี้ก็น้ำขึ้นครับผมน้ำขึ้นเยอะ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ วัดครับผมที่องค์หน้าองค์พระยาธนมูลนาคราชและแม่ย่า ศรีปทุม นะครับนะ ครับนี่ก็เอานำภาพบรรยากาศ มาฝากกันครับผม นี่คือ ครับก็ ผู้คนก็เริ่มทยอยหลั่งไหลกันมากราบไหว้ ขอพร กันเริ่มเยอะแล้วครับ นี่ผมก็มาตอนเช้าเช้า เนื่องจากสายมาคนเยอะ ครับก็เลยมาตอนเช้าครับนี่ก็เป็นปากโดม ครับผม พระแม่ธรณี ครับนี่ก็เป็น ทางขึ้นครับผมทางขึ้นจากแม่น้ำมูลครับผมขึ้น ทางที่ ได้ปั้น พญาธนมูลนาคราชและก็ แม่ย่าปทุม นะครับเนาะ ทางขึ้นมาครับนี่ก็เป็น โดมเมื่อกี้ครับผมเป็นปากโดมแม่น้ำมูล ที่ไหลลงมาครับผมเนี่ย นี่คือ แม่น้ำโดม ไหลมาประจบแม่น้ำมูลณจุดนี้ครับผม ถึงชื่อว่า ปากโดมนะครับเนาะ นี่ก็คือเต่ามหาลาภนี่พระแม่ธรณีครับผมเนี่ย เต่าเงินล้านเป็นว่านะครับเนาะ ครับ ก็บรรยากาศดีครับผมเช้าๆบรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำมูล ครับ น้ำก็กำลังขึ้นเยอะช่วงนี้ ครับ ก็ได้นำพา มากราบไหว้ขอพร พญาธนมูลนาคราชและ แม่ย่าศรีปทุมนะครับเนาะ